สวัสดีครับ พบกับช่อง 79 ข่าวดารา ชื่นมื่นแต่งหนุ่มสายฝอ แห่ยินดี ศิลปินบ้านเดอะสตาร์สละโสดอีกคนแล้วครับ ทีมงานขอแสดงความยินดีกับมุกเดอะสตาร์ 10 หรือณัฐนิชาชมดี ที่ได้เข้าพิธีแต่งงานกับแฟนหนุ่มที่นิวยอร์ก โดยมีเพื่อนๆบ้านเดอะสตาร์เข้าร่วมอย่างอบอุ่น แอปเปิลลาพิศลา ที่ได้เดินทางไปร่วมงานด้วย ได้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมเขียนแคปชั่นว่า สาวบ้านดาวออกเรือนอีกคนแล้ว ยินดีกับน้องสาวที่น่ารักของพี่ ได้เจอคนที่ดี มีความรักที่ดีในวันนี้ ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในช่วงเวลาสำคัญของน้องมุก และแดเนียลนะคะ ไม่น่าเชื่อเรารู้จักกันมานานตั้งแต่น้องเด็กๆจนแต่งงานแล้ว พี่จะรอยินดีกับทุกความสุขของน้องมุกเสมอไปนะ ครับก็จบกันไปแล้ว ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องมุกด้วย แล้วก็ขอฝากช่อง 79 ข่าวดาราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ